โลกกำปั้นกับพูนเพชรสัปดาห์นี้ ขอนำเสนอการชกไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง เท่าที่เคยเกิดขึ้นบนผืนพิภพ มันถูกขนานนามว่า The Battle of Century หรือศึกแห่งศตวรรษ ซึ่งเป็นการพบกันครั้งแรกของสองยอดมวยรุ่นยักษ์ โจฟราเซีย อดีตพนักงานชำแหละเนื้อจากฟิลาเดลเฟีย ผู้ก้าวสู่ตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท ด้วยสถิติไร้พ่าย และในจำนวนชัยชนะของเขาเป็นการน็อกคู่ต่อสู้แทบจะกราวรูด ทางด้านผู้ท้าชิง อดีตแชมป์ผู้ไม่เคยเสียตำแหน่งให้ใคร ไฟนี้เขากลับมาเพื่อทวงบัลลังก์โลกคืน มูฮัมหมัดอาลี หรือชื่อเดิมแคสเซียสเคลย์ สิงห์จอมโวนักมวยอัจฉริยะผู้เป็นมากกว่านักมวย และสถิติในขณะนั้นก็ไม่เคยรู้จักคำว่าแพ้เช่นกัน นี่คือการพิสูจน์กำปั้นระหว่างสุดยอดมวยฝีมือแห่งยุคอย่างอาลี กับสุดยอดนักมวยบู๊ดินระเบิดอย่างฟราเซีย บนสังเวียนเมดิสันสแควร์การ์เด้นนิวยอร์ก ด้วยมูลค่าการลงทุนมหาศาลในสมัยนั้น นักมวยทั้งคู่ได้รับค่าตัวรวมกันถึง ห้า ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีผู้ชมร่วมเป็นสักขีพยานอยู่ทั่วโลก โดยเฉพาะกับบ้านเรา นี่เป็นการถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวย ผ่านดาวเทียมครั้งแรกของประเทศไทย อาลีซึ่งสูงกว่าและได้เปรียบช่วงชกถึง หก นิ้วครึ่ง ยังคงใช้สไตล์ลอยละล่องดุจผีเสื้อ เต้นพริ้วไปรอบๆ พร้อมกับส่งแย็บซ้ายเล่นงานฟราเซียเป็นระยะ ขณะที่แชมป์โลกร่างเตี้ยเป็นฝ่ายเดินมุดก้มๆเงยๆ เบียดเข้าประชิด เพื่อตัดลำตัวของอาลีเป็นการแก้ลำ โดยในช่วงยกต้นๆนั้น อาลีดูเหนือกว่าเล็กน้อย เกมการชกมาพลิกผันในยก สิบเอ็ด ฟราเซียซึ่งแม้กระบอกตาขวาจะบวมเป่งจากพิษหมัดแย็บของอาลี แต่ยังไม่ย่อท้อ เดินเบียดกระแทกกระทุ้งไปเรื่อย และที่สุดความพยายามของเขาก็เริ่มจะเห็นผล เมื่ออาลีซึ่งความฟิตเป็นรองทำท่าจะไขลาน เขาช้าลง และโดนหมัดของฟราเซียมากขึ้น หลายครั้งถึงกับเอียงวูบ แม้เจ้าตัวจะออกลีลาหลอกล่อยั่วเย้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แฟนมวยก็ตระหนักได้แล้วว่า สถานการณ์ของ Black Superman อาลีกำลังตกอยู่ในวิกฤต ยกสุดท้าย ยก สิบห้า คะแนนของอาลีตกเป็นรอง แต่ปัญหาของเขาขณะนั้นอยู่ที่การเอาตัวรอดจากพลังบทขยี้ของฟราเซียให้ครบยก ซึ่งแน่นอนว่าทางฝั่งของแชมป์โลกต้องไม่ยินยอม และกลางยกนี้เอง อาลีก็พลาด เขาถูกต่อยร่วงลงไปนอนเหยียดยาวกลางเวที มันเป็นหมัดฮุกซ้าย หมัดเด็ดของสโมกินโจฟราเซีย อาลีลุกขึ้นมาได้ หลังจากกรรมการอาเธอร์เมเคนเต้นับถึงแปด ถ้าก่อนหน้านั้น สิงห์จอมโวอย่างอาลี ไม่เคยถูกยกย่องว่าเป็นมวยใจเพชร มาในครั้งนี้เอง เขาก็ได้แสดงให้เป็นที่ประจักษ์แล้ว ทั้งที่บอบช้ำและหมดเรี่ยวแรง แต่เขาก็แข็งใจยืนจนครบยก โจฟราเซียชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ ส่วนอาลี นี่คือความพ่ายแพ้ครั้งแรกบนเส้นทางมวยอาชีพ ริ้วรอยความบอบช้ำที่ต่างฝ่ายต่างฝากไว้ให้กัน ไม่กี่วันก็เลือนหาย แต่ความยิ่งใหญ่ของการชกไฟนี้ ยังจารึกอยู่ในใจแฟนมวยตลอดมา สัปดาห์หน้า พบกับคู่มวยสุดคลาสสิก แห่งรุ่นเฟเธอร์เวท ซาลวาดอร์ ซานเชส กับวินเฟรโด โกเมส อย่าพลาด